เอาไปเขากาก้เหรอเขากากจำนวนนีฮะน้ำมันค่ะถ้าว่าท่ไนที่จะชิมเป็นน้่ก็คือรวเป็นชิมวก่อนลยกันเ่าขายไม่ชิน้ว่าาให้ไม่ถ่ายรูปหมูได้ชิมวาแล้วพี่เราก่อนชิม ไ่รูปหมูไปยิงก็ถ่ายมาโนตายแล้วทุกคนชูแก้วให้จิ้ขึ้นไปอ้อย่กันได้ก็ได้พวกี้มาทั้งหลายโอ้โหกลจัดโอ้ยก้วดูกกระดูก